มาแล้วจ้ะแม่ไส้เป็ด ให้ดูนี่อันนี้เป็นไส้แก้วนะทุกคนโอ้โหหากินยากนะแบบนี้เนาะ
ใช่ของโปรดเลย
วันนี้พามากินข้าวต้มเหลาฮะดูสั่งมาเป็นแบบเป็นพิธีพอ
พิธีบูชายัน
<laughs> บูชา ราดไปเลยไหมแม่
ใช่ราดไปเลยจ้า
ราดไปเลยจ้ะแม่ ราดไปแบบนี้ฮะ ท่วมๆโอ้โหให้ดูไส้แบบนี้เนาะ
ไปะ อือหือแล้วจริงคือหอมน้ำพะโล้มากไม่คาวเลย
ดูดิ แบบนี้ฮะแล้วราดน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆไปเนาะเผ็ดๆนะ
ใช่ ทีเด็ดเลย อือหือ
โอ้โหดูดิ <laughs> มันมีความนุ่มความหนึบนะทุกคนนะอันนี้เขาไม่ได้ต้มมาเหนียวใช่ไหม
ใช่เหมือนเขาตุ๋นมาแล้วอ่ะ
แล้วให้ดูหมูมะนาวที่นี่คือเขาจะเป็นหมูทอดอ่ะทุกคนไม่ใช่หมูลวกเหมือนที่เราเคยเห็นนะหมูมะนาว
ใช่เขาจะเอาไปทอดก่อนแล้วยำใส่เป็นแตงกวากับใส่ถั่วลิสงมาแบบเนี้ยไม่เคยเห็นเลยนะเธอ
เพิ่งเคยเห็นเนาะปกติจะเป็นหมูลวกเนาะหมูมะนาวเนาะ
ใช่มาเนี่ยขอลองเลยหมูติดมันหน่อยๆแซ่บ
ลองดิ มันต้องติดมันหน่อยๆอร่อยนุ่ม
อืม
ๆมีความหอมพี่ว่า
ใช่มีความหอมแล้วหมูอ่ะเหมือนเขาหมักมาด้วยนะเธอ
มันจะหอมถั่วหอมแตงกวาหอมพริกอะไรแบบนี้เนี่ย
แล้วก็ออกแบบเปรี้ยวๆเผ็ด
ไป <laughs>
ๆอันนี้คือร้อนแรงมากเป็นหมึกไข่นึ่งมะนาวของเขานะแล้วดูไข่คือแบบแน่นๆทุกตัวไอ้ยทุกชิ้นเลยอะเธอ
แบบนี้ฮะแล้วดูน้ำจิ้มเขาดิน้ำต้มมะนาวเขาเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยเธอดู
แต่ ใช่แล้วคือมาแบบข้นๆเลยอะเธอ
เนาะ ครักมากแล้วไฟคือร้อนจริงนะเธอ
ขอลองชิมแบบน้ำจิ้มเปล่าเลย
สดคาไฟเลยเธอเอ้ย
โหเธอ เปรี้ยวแบบสะใจมาก
ดูหมึกไข่ดูหมึกไข่นี่
โอ้โหไข่ทะลักมาแล้วจ้า
ไข่หมึกมันต้องอย่างนี้ฮะจวด เป็นไง
อืม
กินแล้วร้อนไข่มันจะหนุบๆไงไข่มันจะไม่แข็งเนาะ
โคตรดี ใช่แล้วน้ำนึ่งมะนาวเขาอะแซ่บมากเปรี้ยวเผ็ดแบบสะใจเลย
ให้ดูไปฮะ ไข่ชิ้นโคตรเต่ง
ไข่คือหนุบหนับมากแล้วดูไม่ได้ให้มาน้อยๆนะ
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเฮียพร้อมข้าวต้มเหลานะฮะเขาจะเป็นร้านเปิดใหม่อยู่ที่ถนนพญาสัจจาทุกคนเข้าซอยนาฏมนตาเสวี13มานี่ฮะจะเป็นร้านสีน้ำเงินน้ำเงินใหญ่ๆแบบนี้ครับหาง่ายๆอยู่ติดถนนเลย
แล้วจะบอกว่าที่เราชอบร้านนี้มากคือราคาน่ารักมากอย่างที่เราสั่งมาเป็นกับข้าวแล้วอย่างเงี้ย80 100เองเธอ
คือราคานี้เป็นกับข้าวแล้วนะ
ใช่อันนี้คืออยากกินมากเป็นปลากุเลาทอดแดดเดียวนะ วิกินดีมากบีบมะนาวลงไปเลย
มันต้องบีบมะนาวอันนี้เขาจะมีเครื่องยำให้ด้วยนะบีบมะนาวแล้วต้องใส่ลูกโดดไปแบบนี้นี่ ปลากุเลาแต่เดียวหอมๆเนี่ยปะ อันนี้เขาจะเป็นข้าวกล้องนะ ข้าวต้มอะไรเขาก็มีหมดนะที่นี่มีให้เลือกหลายข้าวด้วย
ใช่ อืมอร่อย
เป็นไงแม่
มันเนื้อปลาหอมมากอืม
เนื้อปลาชิ้นหนาๆเนี่ย กินกับลูกโดดแบบนี้
แล้วกินกับข้าวกล้องนะ
จะบอกว่าเป็นร้านข้าวต้มกุยนะที่เป็นแบบข้าวแบบอย่างดีเลยนะดูเป็นข้าวกล้องแบบเป็นเม็ดๆแบบนี้นี่ แล้วก็เป็นมีข้าวอะไรนะข้าวต้มใบเตยเนาะ แล้วก็หอมเนาะอันนี้คือไม่ได้สั่งมากินนานเหมือนกันนะหมูผัดเต้าหู้ยี้นานๆจะเจอสักทีหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่เอาจริงหากินยากนะเธอ
เมนูแบบนี้เนาะ
ของโกยไปเลย
ต้องกินตามร้านแบบข้าวต้มอะเนาะข้าวต้ม่แต่อันนี้เขาจะเป็นหมูชิ้นๆนะผัดกับเป็นเต้าหู้ยี้มาหอมๆเนาะสีก็สวยแล้วนี่ปะ
ใช
ลองดู ให้น้องแจ่มชิมก่อน
อืมอืม
เป็นไง แล้วเธอจะติดใจ
มันจะมีความ หอมเต้าหู้ยี้แล้วก็หวานหวานเค็มๆอ่ะ
แบบนี้ กินกับข้าวหอมๆเนี่ย
อันนี้คือน่ากินมากจะเป็นยำไข่เยี่ยวม้าสีทองนะ
กลิ่นอันนี้มันจะไม่ฉุนมากเนาะ
คือ ใช่คือถ้าปกติที่ใครกินสีดำไม่ค่อยชอบมาลองกินสีนี้มันจะมีความหอม
มันยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไข่เยี่ยวม้าอยู่
อืมเธอคือ texture ดีมาก
เขาเรียกว่าอะไร กลิ่นกำมะถันไหมไม่รู้
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะกลิ่นที่เขาน่าจะแบบหมักอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันเนี้ยมันจะไม่มีอ่ะไม่มีตัวนั้นนะเนาะ
ไม่มีเลยแล้วกินกับนี่น้ำยำแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะ
แบบนี้ฮะดู ไข่ตรงกลางมันมีความฉ่ำมากเธออยากให้ดูใกล้ๆเนี่ย
อืมอย่างกับไข่ยางมะตูม
เห็นปะ เหมือนเลยเหมือนเลยแล้วตรงที่สีใสๆมันจะแบบนุ่มๆเด้งๆเนาะ
มันจะมีความแบบหนึบๆด้วย
ใช่ใช่ใช่อันนี้จะเป็นหมูผัดหนำเลียบฮะนี่ อันนี้เป็น standard เลยนะเวลาข้าวต้มก็คือต้องสั่งตลอดอ่ะ
ต้องสั่งเลยแต่อยากให้ดูข้าวเขาก่อนเธอดูข้าวเขาต้มมาจนข้าวมันแตกเมล็ดอ่ะแล้วดูความข้นความหนืดคือไม่ได้มาแบบใสๆนะ
อันนี้เขาใช้เป็นข้าวหอมมะลินะที่พี่เขาบอกเนาะ
ใช่
ข้าวอย่างดีเลย
ต้มใบเตยมาเลยอืม
เอาไป ตักอันนี้โกยใส่เข้าไปเลย
โกยโกยหมูน้ำเลียบเข้าไปอันนี้จะเป็น feel แบบเด็กๆกินหน่อย
แต่มันจะมีความหอมของกระเทียมเนี่ยเห็นปะของห่นำเลียบอะไรแบบนี้ปะ
ใช
ของคู่กันอยู่แล้วบอกเลย
อืมเธอ
โคตรดี
เด็กๆชอบแน่มันจะมีความแบบหวานๆเค็มๆแล้วหอมกระเทียมเจียว
กินกับข้าวต้มร้อนๆนี่คือ
อืม
แล้วหอยลายที่นี่ก็คือข้นจัดทุกคนดู <laughs> เขาได้ใช้เป็นวิปครีมนะเมื่อกี้พี่เชฟมาบอกกันเนาะ
ใช่ใช้วิปครีมแทนพวกนมข้นแล้วให้ดูความสะอาดของหอยเขาเธอคือมาแบบขาวจั๊วไม่มีพวกขี้ดินอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตัวหอยเลยเนาะ
อันนี้เขาอ้าโชว์มาเลยนะลอ่งดูดูลองดูดูหอมๆมันๆอันเนี้ย
ใช อืมอ่า
กินเหมือนของกินเล่นแต่กินจริงได้เลยอ่ะ
อืมหอยก็คือแบบสดมากหวานมาก
<laughs> นี่ให้ดูเห็นไหม มากับน้ำผัดข้นๆแบบเนี้ย
แล้วน้ำผัดเขาอะจะออกแบบหอมหอมใบอันเนี้ยเขาเรียกใบโหระพาแล้วก็หอมพริกเผาที่เขาใส่มา
ใช่ใช่นี่หอยมาเต่งๆแบบนี้นะฮะผัดหอยลาย สั่งแทบทุกร้านเอางี้เลย
ใช่ ความจริงมันต้องกินกับข้าวต้มจริงๆเนาะผัดหอยลายอะ
<laughs> ใช่นี่ให้เธอลองอันนี้เป็นเห็ดหอมทอดซีอิ๊ว แล้วเธอจะติดใจอันนี้พี่บอกเลยอันนี้เป็นทีเด็ดของพี่นะบอกให้
มาโหแล้วมาแบบฉ่ำๆเลยเนาะเธอเนาะ
แบบนี้ บอกเลยเธอติดใจแน่นอน
เธอคือมันมีความหอมแล้วก็มีความเค็มของน้ำซอสอ่ะ
เออ มันจะแบบหนุบๆเด้งๆสู้ฟันบอกให้ใช่ไหม
เขารู้แล้ว ต้องกินกับข้าวต้มเธอถือเลย
เอาพี่ถือให้พี่ถือ
มา
<laughs> เอาจริงแล้ว <laughs> เออ
ก็คือกินหนักแน่นทุกอย่างเลยจ้ะ
ไป กินกับข้าวต้มหอมๆแบบนี้นี่เออไปฮะ ไป
อือหือ
อื้อหือ
อันนี้ดีจริง
โล่งคอบอกเลย
มากแล้วปลาที่นี่เขาคือมาตัวใหญ่มากบอกเลยนะว่ามาเราต้องสั่งอ่ะพวกนึ่งมะนาวคือน้ำนึ่งมะนาวเขาโคตรแซ่บอ่ะนี่ปลากระพงก็คือมาแบบเนื้อขาวๆแบบนี้เลย
เออ อันนี้ ใช่ๆอันนี้เป็นปลากระพงให้ดูเนื้อเออเนื้อมาแบบอวบๆเต่งๆน้ำมะนาวก็คือแบบ
นี่เธอดูเธอดู
เออขาวจั๊วมากทุกคนแล้วน้ำต้มนึ่งมะนาวเขาคือแบบข้นนะเหมือนหมึกเลยเนาะ
โคตรแบบ โคตรจี๊ดอะเธอ
ใช่ๆนี่
ราดไป
ลองกินเปล่าๆดูก่อนแม่
มา
นี่ร้อนๆแบบนี้นะฮะแม่เออไป จวดๆ
อืม
เป็นไง
แซ่บมากเนื้อปลาคือหวานมากสดมาก
เนื้อปลามันจะหวานๆสดๆเนาะแล้วกินกับความเปรี้ยวความเผ็ดของน้ำนึ่งมะนาวตัดกันแบบนี้เนี่ย
ใช่ คือเขาเอาปลาสดมาทำเลยอะไม่ใช่ปลาฟรีซอะ
แต่อันนี้ต้องรอหน่อยนะประมาณ 10-15 นาทีนะ
ใช
เพราะเขาอันนี้เป็นปลาเป็นๆไงปลาสดๆไง
่ ใช่ขอราดน้ำมะนาวไปแบบฉ่ำๆแบบนี้เลย
เออดูความข้นดิฮะน้ำมะนาวเนาะเนื้อปลาขาวๆ ไปจวดๆแม่เออ
มา
อื้อหือถามจริงเธอ ไม่ร้อนสักนิดนึง <laughs> ที่ทุกคนเห็นอยู่บนโต๊ะที่เราสั่งมานี้นะราคาก็ประมาณ80
ขอบใจไงเธอ
บาท100อะไรแบบนี้เนาะที่เป็นกับข้าวแล้วนะ
ใช่แล้วจริงๆเมนูเขาคือมีให้เลือกเยอะมาก
อันนี้นี่ผมเปิดเมนูให้ดูเลยคือเมนูเขาจะมีต้มผัดแกงทอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีหมดเลยนี่ราคาประมาณ80 บาท100นะทุกคนมีทั้งเล่มก็คือถ้าสั่งก็คือเยอะจัดอ่ะ
ซีฟู้ดเขาก็คือมีครบเลยนะ
<laughs> ใช่นี่ผมอยากให้ดูนี้ที่แบบข้าวเขาเนี่ยเขาจะมีตัวเลือกให้เป็นแบบข้าวต้มกล้องแดงข้าวสวยข้าวต้มใบเตยอะไรแบบนี้ถ้วยละ15 บาทเป็นถ้วยใหญ่ๆเนาะ
เอาจริงถ้ามากันหลายๆคนแนะนำว่าให้สั่งหลายอย่างแล้วแชร์กันเพราะจานหนึ่งอ่ะคือเยอะมาก
คือถ้าสั่งมาหลายๆอย่างมันได้กินอร่อยหลายอย่างไง
ใช่ได้แบบแบ่งๆกันแย่งๆกันมันอร่อย
เออใช่เดี๋ยวผมลองเช็คบิลให้ดูนะว่าแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่บ้างเนาะ
อันนี้จะเป็นกล้วยหอมทอดซอสคาราเมลนะพี่เขาแนะนำมาเราก็เป็นคนเชื่อคนง่ายซะด้วยสิ
<laughs> เป่าหูง่ายซะด้วย
กินข้าวแล้วมันก็ต้องตบหวานนะจ๊ะแต่เขาว่าช้อนมันเล็กไปป่ะเธอ
<laughs> <laughs> พี่เขาบอกว่าอุ๊ย
อุ้ยเธอ
เสียงกรอบมาก
ใช่อุ้ยนี่ดู
พี่เขาบอกว่าอันนี้หากินยากนะพี่เขาบอกว่าเขาอะเอามาจากภาคใต้ไหมพี่เขาบอกใช่ไหมเออแบบนี้ฉ่ำๆแล้วข้างนอกเป็นแป้งกรอบ
ใช่ ใช่เดี๋ยวดูนะ
ๆกรอบมาก คือเขาจะไม่ได้ทอดมาแบบว่าทอดชุบแป้งนะเขาจะเหมือนเป็นเส้นๆอะแป้งเขาอะ texture แป้งอะเนาะ
ใช่คือมันไม่อมแป้งเลยเธอแล้วก็แบบหวานกำลังดี
เนาะ ดูดิ กินกับซอสคาราเมลนี่
ให้ดูเลยโอ้โอ้คนเดียวหล่นแล้วคนเดียวหล่นแล้ว
ฉ่ำๆเออ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> ของผมสั่งมาเป็นไอ้นี่ฮะเป็นไอติมทอดนะเป็นเด็กน้อยคิดถึงแบบสมัยเด็กๆเนาะ
ทำไมเธอกินหวานแบบดังนั้นฉันดู hardcore เลย
อ้าวก็ฉันน่ารักอะเธอดูดิดูเหมาะกับหน้าฉันไหมฉันน่ารักอะ
แต่เขาไม่แบ่งนะเขาชอบนี่ใครกลัวมาไม่ถูกนะปักพิกัดมาได้เลยเขาชื่อร้านเฮียพร้อมข้าวต้มเหลานะป้ายแบบใหญ่ๆอลังการอลังการแบบนี้เลย
<laughs> ใหญ่จัดนะ
คือจะบอกว่าเห็นร้านอลังการแบบนี้แต่ดูเช็คบิลออกมาเอากลับหัวแล้วมา
เออนี่อันนี้คือทั้งโต๊ะของเราแล้วนะครับนี่ที่กินไปทั้งหมด 2,300 กว่าบาทใครอยากรู้ตัวไหนแคปเอานะ คือราคาน่ารักมากนะบอกเลย
ใช่กินไปเหมือนแบบงานเลี้ยงหมู่บ้านอ่ะ20เกือบ20อย่างได้อะเธอราคาแค่นี้คือราคาดีมากร้านเขาเปิดตั้งแต่
เออ
11:30 ถึง 4 ทุ่มเลยนะทุกคนเขาจะอยู่ใกล้ๆกับสะพานชลมาศวิถีนะเขาอยู่ในซอยอะไรนะเธอ
นี่ไงซอยนาฏมนตะเสวี13นี่เป็นป้ายเด่นๆอยู่แบบนี้เข้าในซอยมานี่ฮะก็จะเจอเป็นร้านสีน้ำเงินอยู่แบบนี้เห็นไหม มีร้านจอดรถกว้างๆนะจอดรถบัสได้เลยอะเธอ
คือเอาเป็นว่าใครมาไม่ถูกเราใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์ดีกว่าเนาะคือจะบอกว่าร้านใหญ่อลังการขนาดนี้แต่ราคาคือเป็นราคาแบบสตรีทฟู้ดเลยเนาะเธอเนาะ
ใช่เปิดหวีผมว่า <laughs> รำคาญผมเธอมากเลย
ก็ลมมันแรงขนาดเนี้ย
<laughs>